โอเค สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวขาตั้งกล้องครับ ซื้อมาจาก Shopee ในราคา สองร้อยหกสิบห้า บาทครับ YUNTENG นะครับ ตัวนี้ครับที่ผมจับอยู่ครับ เป็นตัวเล็กนะครับ ก็สามารถตั้งได้ ตั้งมือถือได้ ตั้งกล้อง mirrorless ได้นะครับ สามารถ pan ซ้าย pan ขวา tilt up tilt down ได้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะมาเทียบกับอีกตัวนี้ครับ เป็นขาตั้งกล้องรุ่นใหญ่ก่อนครับ เป็น เอฟ ที ครับตัวนี้ครับ ดับเบิลยู ที สามพันห้าร้อย ครับ สาม สามห้าสี่ศูนย์ครับ ตัวนี้ก็ราคาเกือบพันครับ ก็เป็นตัวใหญ่สำหรับตั้งกล้องวิดีโอได้ กล้องอะไรได้ครับ เพราะว่ามันมีขา pan ครับ เป็นดูขาของเขานะครับ ขาของ YUNTENG กับขาตัวนี้นะมันเทียบกันไม่ได้เลยนะครับ สามารถ pan up pan down ได้ ตัวนี้มันสามารถตั้งมือถือได้นะครับ นะผมไม่สามารถปรับตั้งได้ครับ พลาสติกก็เป็นเนื้อดีครับ ตัวใหญ่หน่อย มีที่จับด้วยนะฮะ แต่ว่าน้ำหนักเยอะพอสมควร มีเครื่องวัดน้ำหนักไปวัดน้ำได้ครับ อีกตัวหนึ่งครับ ยี่ห้อ DEAWA ครับ D สามสามศูนย์ครับ ตัวนี้ก็ ลักษณะคล้ายๆกันครับ ปรับได้สองระดับนะครับ มีขาจับเป็นสีดำนะฮะ ก็ up tilt down ได้เหมือนกันครับ pan ซ้าย pan ขวา ครับ pan ซ้าย pan ขวาได้นะครับ ก็ ปรับล็อกได้นะครับ สองตัวนี้ครับ คนละยี่ห้อแต่ว่าทรงเหมือนกันครับ ทาง ผมคิดว่าน่าจะผลิตจากโรงงานเดียวกันแล้วมาตีแบรนด์เอาเองนะฮะ นะครับ นี่ครับ มีที่จับด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นสีดำนะ วัสดุมันก็ใกล้ๆกันครับ ไม่ไม่ได้ต่างกันมากนะครับ เวลาปรับสูงต่ำตัวตัวนี้ครับนี่ครับ ปรับสูงต่ำหมุนเอา หมุนหมุนเนี่ยฮะครับ ก็หมุนขึ้นหมุนลง และขาจะแข็งแรงมากนะ นี่ก็เหมือนกันครับ ปรับได้แบบนี้นะ แค่เป็นคนละสีเองนะครับ ตัวของเราครับ ตัวที่เราซื้อมาตัวนี้ครับ ก็เทียบไม่ได้ครับ เพราะว่าตัวนี้มันตัวเล็กนะครับ ราคาแค่สองร้อยกว่าบาทเองครับ นี่ก็ปรับแบบนี้ครับ นี่ขึ้นลงลงครับแบบนี้ครับ ผมว่าถือว่าคุ้มนะครับ ในราคานี้ครับ ไม่ได้อะไรมากมายครับ ก็พยายามจะเล่นให้ทุกท่านดูครับว่า กล้องพวกนี้ก็ต่างกันนะครับ ตัวสองตัวนี้มันก็มีตัวแพนครับก็เรียกว่าตัวนะตัวแพนติดกับบน ตัวล็อกนะครับ ตัวนี้สามารถล็อกได้เลยครับ มีขาจับและล็อกได้เลยครับ เนี่ยตัวแพนตรงข้างบนนะ ตัวแพนของตัวนี้ครับ ผมบอกเลยว่าพลาสติก แล้วก็ดีครับวัสดุก็ถือว่าโอเคนะมันยิงกล้อง มีปรับได้สองระดับ ขาก็ไม่สามารถปรับได้ครับตัวจะมีตัวลูกล้อลูกเลื่อนนะครับ เนี่ย มีประมาณนี้ฮะ มีระดับน้ำเลยนะ
รุ่นยังว่างนะตรงนี้นะ มีแผ่นซ้าย แผ่นขวาครับมาดูมาดูรุ่นนี้รุ่นนี้
อืม
เจอยี่ห้อ อ่านอ่านมาแล้วนก
อืม
นี่นกอ่านออกครับดีว่า
เดียเดียวว่า
เรียกว่าดีดีสามสามศูนย์นี่ยี่ห้อ
อืม อืมอ่านอะไรไม่รู้
ดีว่า ยี่ห้อนี้ครับ W V F W T สามห้าศูนย์นี่มันทรงแบบเดียวกันเลยนะ
ดี
แล้วคนละสีพวกนี้ราคาเกือบพันแล้ว นี่แผน
อืม
คิ้วคิ้วอัพ
อันนี้อันนี้อันนี้มันมีปลอดวัด
ใช่คิ้วดาว
อืม
คิ้วดาวไปคิ้วอัพ
ฮะ
คิ้วดาวคิ้วอัพ แผนซ้ายแผนขวา
อืม ตรงกับไม่ตรงเนี่ยมันมีปลอดวัดอยู่
ได้ มีประหลอดวัด สามารถถือนี้ได้
อืม
เอาอะไรก็มากมาย อันนี้มันเป็นอย่างนี้วะ มันต้องไว้อย่างนี้ฮึ
มันไม่มีตัวล็อกเหมือนตัวนี้ไงนี่นี่
เออ นี่ปรับนี่
อืม
ตรงนี้ไม่เหมือนอันละเก้าสิบห้าบาทนะเนี่ย
อืม
ขามันแข็งแรงอยู่ แต่ติดตรงเดียวคือตรงเนี้ย นิดเดียวเดี๋ยวไปแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราเราเราเวลาเราใช้เราก็มือบังนี้ก็ได้ครับไม่น่าจะ โอเคนั่นแหละพี่ว่า อันนี้มันคือแน่นอยู่เนี่ย ปุ๊บล็อกดีเลยนะเนี่ย ล็อกเลย ขยับนิดเดียวนี่ขึ้นเลยถึงเลย อืม ใครอย่าไปตั้งกล้องมือถือราคาแพงมันตกปุ๊บไม่คุ้มเลย อยู่ตรงนี้ครับนี่ครับ เดี๋ยวลองเทสให้ดูโอเค
นี่ครับทดสอบกันครับ โอเค โอ้ โอเคทำการ pan up pan down ครับ pan up สุดอย่างนี้สุดแบบนี้เลยนะครับ ก็ไป pan down ก็มีลงลงหลวงนิดนึงครับเวลา pan up pan down ครับ ก็ทำการ ซ้าย เหนืบดีนะครับเหนืบดีครับ แล้วขวา ใช้ได้นะครับราคาสองร้อยกว่าบาทครับไม่ได้ขี้เหร่มากนะครับ เห็นไหมครับ มันจับไปเบี่ยงนิดนึงนะ ผมถือว่าโอเคครับในราคานี้ครับยอมรับได้นะนะครับ ตัวนี้นะครับไม่ได้แถมมานะครับซื้อเอาเองนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ